สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาแล้วครับผมท้าวเวสสุวรรณขนาด 5 นิ้วนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับผม จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้ผมก็ไปเล่นลุ้นมานะครับ ผมมาดูกันเลยครับ ผมได้มา3องค์นะแต่วันนี้น่าจะมาส่งก่อน1องค์นะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ขนาดองค์บูชาขนาด 5 นิ้วนะครับ ผม นี่นะครับ ปิดด่วนกันนะครับในกลุ่มนะครับ ผม กล่องละ 1,500 นะครับไปสุ่มเนื้อเอานะครับ อันนี้ผมเล่นลุ้นมานะครับ ผมลุ้นเลขท้ายมานะครับ ขนาด 5 นิ้วนะครับ ผมเนี่ยเป็น รุ่นกุมารเวทน้อยเจ้าเศรษฐีนะครับหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ ผมนี่นะครับ ด้านในนะครับ ผม เป็นองค์แดงนะครับ โอ้ยสวยงามครับ สวยงามมาก องค์จริงสีแบบ ข้างล่างนะครับ มีมวลสารนะครับ ผมนี่นะครับ ขนาดองค์บูชาขนาด 5 นิ้วนะครับ ผม ดูเขี้ยวนะครับโอ้โหสวยงามครับกระบองนะครับ ผม กุมารเวทน้อยนะครับ เจ้าเศรษฐีหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ องค์บูชาขนาด 5 นิ้วนะครับ ผม ครับ ด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ เลขโค้ดนะครับ13นะครับ ผม เลขโค้ด13นะครับ ดูด้านหลังนะครับ โอ้งานต้องบอกว่างานสวยงามมากนะครับ นี่ครับ องค์บูชาขนาด 5 นิ้วเลยนะ นี่ฮะโอ้องค์จริงสวยงามมากครับ กุมารเวทเจ้าเศรษฐีนะครับ ผม ดูหน้านะครับ ผม องค์แดงนะครับ แดงทั้งองค์เลยนะครับ ผม